ข้าวโพดกินตัวเอง ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ แอปเปิ้ลกินตัวเอง บ้าไปแล้ว สับปะรดกินตัวเอง เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูดิ กินตัวเอง อันนี้ก็กินตัวเอง เฮ้ย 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 บ้าไปแล้ว ทำไมต้องกินตัวเองแบบนั้นน่ะ ต่อไปผมจะไม่กินตัวเองเหรอเนี่ย เออ ไม่เอานะ